อะอืม โอ้จะห้าโมงแล้ว มาหม่ำเนี่ยมาหม่ำเนี่ย
หม่ำเสร็จแล้วค่ะ
หม่ำเสร็จแล้วเหรอ
ทั้งข้าวทั้งผลไม้หม่อมหม่ำเสร็จแล้วค่ะ
อ้าวเหรอ
ถึงได้เดินเล่นเนี่ย
เอ๊ะ
ให้เดินออกกำลังกาย
เอ้ยเฮ้ย หืม หืม อุ้ย เนี่ย ยัง อัพ เสร็จละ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  อืมอืม
มาเอาล้อนี่ดิลูกล้อเนี้ยเล่นได้ ไปไหนไปไหน
ไปละ